Thailand เผยขีปนาวุธหนักใหม่ 2025 บทนำก้าวใหม่แห่งยุทธศาสตร์ชาติ ปี 2025 กลายเป็นปีที่ประเทศไทยสร้างความประหลาดใจให้กับโลกเมื่อกระทรวงกลาโหมประกาศเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยและความร่วมมือกับพันธมิตรด้านเทคโนโลยีขั้นสูง นี่ไม่ใช่แค่การเพิ่มศักยภาพทางทหาร แต่คือการก้าวกระโดดของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ไทยพยายามสร้างขึ้นเองอย่างต่อเนื่องตลอดทศวรรษที่ผ่านมา จุดกำเนิดของโครงการ แนวคิดการสร้าง ขีปนาวุธหนักไทย เริ่มต้นจากยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติพุทธศักราช 2020-2035 รัฐบาลได้วางแผนให้ประเทศไทยลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ และหันมาพัฒนาด้วยทรัพยากรภายในประเทศเพื่อให้เกิดความมั่นคงแบบยั่งยืน หลังจากโครงการเครื่องบินรบต้นแบบไทยและขีปนาวุธระยะกลางประสบความสำเร็จขั้นต่อไปคือการพัฒนา ขีปนาวุธหนักพิสัยไกล ที่สามารถป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามได้ทุกทิศทาง สมรรถนะและเทคโนโลยีหลัก ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ของไทยในปี 2025 มีชื่อรหัสเบื้องต้นว่า โปรเจกต์ที่ ออกแบบให้มีพิสัยยิงมากกว่า 3,000 กิโลเมตร รองรับหัวรบหลากหลายประเภท ทั้งแบบธรรมดาและหัวรบเจาะเกราะ ระบบขับเคลื่อนเป็นเชื้อเพลิงแข็งผสมเทคโนโลยี Multi-Stage Boost ที่ช่วยให้สามารถทะยานขึ้นสูงและเร่งความเร็วได้มากกว่าม็อก 15 ระบบนำวิถีใช้การประสานระหว่าง GPS ดาวเทียมไทยโอบิทและระบบ AI ภายในที่สามารถคำนวณเส้นทางใหม่ได้แบบเรียลไทม์หากเกิดการรบกวนสัญญาณหรือการยิงสกัด ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีไทย หนึ่งในจุดที่น่าภาคภูมิใจคือขีปนาวุธรุ่นนี้มีชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศมากกว่า 70% ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อน อุปกรณ์ควบคุมการบิน เซ็นเซอร์ตรวจจับและระบบปัญญาประดิษฐ์ซึ่งพัฒนาโดยวิศวกรไทยจากสถาบันวิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สวป.การพัฒนาเหล่านี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการอุตสาหกรรมไทยที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถก้าวสู่ระดับนานาชาติได้ในอนาคตอันใกล้ ความหมายเชิงยุทธศาสตร์ การเปิดตัวขีปนาวุธหนักในปี 2025 ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อข่มขู่หรือแข่งขันกับประเทศใด แต่คือการสร้างสมดุลแห่งอำนาจและการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์เพื่อให้ประเทศไทยมีศักยภาพเพียงพอในการป้องกันอธิปไตยของตนเอง โครงการนี้ยังถูกมองว่าเป็นการยืนยันว่าไทยพร้อมจะยืนบนเวทีโลกด้วยเทคโนโลยีของตนเองไม่ใช่เพียงประเทศผู้ซื้อแต่คือประเทศผู้สร้าง ปฏิกิริยาจากนานาชาติ หลังจากการประกาศเปิดตัว มีรายงานข่าวจากหลายสำนักต่างประเทศที่ให้ความสนใจ บางประเทศชื่นชมว่าเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่น่าจับตาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่บางฝ่ายแสดงความกังวลต่อการขยายขีดความสามารถทางอาวุธของภูมิภาค อย่างไรก็ตามรัฐบาลไทยได้ย้ำว่าโครงการนี้อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศทุกประการและมุ่งเน้นเฉพาะการป้องกันประเทศเท่านั้น เส้นทางต่อไปของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย การเปิดตัวขีปนาวุธหนัก 2025 ถือเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าไทยมีแผนที่จะพัฒนาระบบยิงเคลื่อนที่อัตโนมัติ ระบบเรดาร์ควบคุมการยิง และการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างกองทัพทั้ง3เหล่าทัพเข้าด้วยกัน เป้าหมายสูงสุดคือการสร้างระบบป้องกันประเทศแบบบูรณาการอัจฉริยะ ภายในปี 2035 บทสรุปพลังแห่งความภูมิใจไทย ขีปนาวุธหนักใหม่ปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธชิ้นใหม่ของกองทัพ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสามารถความร่วมมือและความฝันของคนไทยที่ต้องการเห็นประเทศยืนหยัดอย่างมั่นคงด้วยเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นเอง นี่คืออีกก้าวหนึ่งที่ประกาศต่อโลกว่า ประเทศไทยไม่ได้เดินตามใครแต่กำลังสร้างเส้นทางของตัวเอง